บอยเข้าไปไง อะไรเนี่ยบอยเข้าไปเข้าเข้าเข้าครับ โอเคเหรอโอเค ไป เฮ้ยมันบ้ากันปะเนี่ย เอออะไรนั่นน่ะ ให้กดสองปุ่มงั้นเหรอ เอ่อเอ่อ เอ่อกดลองก็ได้เออ อะไรเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรฟะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออจะลอยไปไหนเอ้ย ไป อ่า เอ้ย เอ้ย อ่ะ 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 โอ้ย เกิดข้อผิดพลาด กูบอกเขาไปสำรวจ เฮ้ยอย่าทิ้งฉันไว้นี่สิเอาโอ้โหแล้วโอ้โหโคตรน่ากลัวเลย เออ เอออะไรฟะนั่น เออว่าโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย อะไรฟะเนี่ย ไม่ไม่มาสิเขาสิ น่ากลัวชะมัดเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เออ เออ เกิดข้อผิดพลาดโซเดต แกไปจัดการซะ ครับโอ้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  โอ้อะไรวะน่ะโคตรน่ากลัวเลย อ๋ออ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมันวะน่ะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้เกือบไป นายเห็นมันใช่ไหมไซฟอร์ดฉันเห็นมันได้ดีมอส มันเกิดบางอย่างขึ้นอ่ะ อืม